สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือ 2 อุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะเล็กจะพามาชมรถที่ใหม่ทั้งปีใหม่ทั้งสภาพและที่สำคัญวิ่งน้อยไมล์หลักหมื่นโลกันทุกคันค่ะ ใครที่ตอนนี้นะคะกำลังหารถเอาไว้ใช้งานที่ปีใหม่หน่อยไมล์ก็วิ่งไม่เยอะมากนะคะ เอาไว้ใช้งานกันยาวๆ รับชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ รับรองว่ารับชมจบแล้วเจอรถที่ใช่รถที่ชอบแน่นอนค่ะ
ขออนุญาตเริ่มพาชมกันที่คันแรกกันก่อนเลยกับรถ All New Isuzu D-Max Blue Power Spec Cab ตัวแคปสามารถเปิดได้ขึ้นลงสะดวกนะคะ เครื่อง 1.9 เกียร์ธรรมดาปี 2018 จดทะเบียนเมื่อปี 2019 ปีใหม่แถมยังเป็นรถมือเดียว เป็นรถที่ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเท่านั้น ใหม่กิ๊กน้องๆป้ายแดงก็ว่าได้ค่ะ ด้านหลังตัวแม็กไลเนอร์คันนี้ยังใหม่ไร้ร่องรอยของการบรรทุกหนัก หรือว่าใช้งานหนักใด ๆ ที่สำคัญนะคะมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้น และคันนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วในราคาที่อยู่แค่เพียง 368,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ดูต่อกันที่คันที่ 2 ค่ะ กับรถ Isuzu D-Max X Series 1.9 DDI Blue Power เกียร์ธรรมดาปี 2019 คันนี้เป็นรถวิ่งน้อยไมล์หลักหมื่นเหมือนกัน แต่ในเรื่องของความใหม่และก็ความสวยนะไม่มีน้อยหน้ากันเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นพิเศษ X Series ที่มาพร้อมกับของแต่งรอบคันจากโรงงาน สวยทั้งภายในและภายนอกค่ะ คันนี้ภายในเป็นกระบะแคปเปิดได้ขึ้นลงได้สะดวก สีสันเส้นสายหล่อลงตัว แถมพวงมาลัยยังได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน และมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ พิเศษมากในเรื่องของราคาก็อยู่แค่เพียง 385,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อที่คันที่ 3 ค่ะ ดูเป็นรถกระบะตอนเดียวกันบ้าง ซึ่งคันนี้นะคะไม่ใช่รถกระบะตอนเดียวธรรมดา แต่ว่าเป็นรถตอนเดียวเกียร์ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ Ford Ranger 2.2 Single Cab Standard XL เกียร์ธรรมดา 6 สปีด 4 wheel drive ปี 2019 จดทะเบียนเมื่อปี 2021 สายออฟโรดสายลุยต้องห้ามพลาด ของแต่งเราก็แต่งให้แล้วแบบจัดเต็มนะคะ รอบคัน ภายในได้เป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มัลติฟังก์ชันด้วย เลขไมล์ก็อยู่แค่เพียงหลักหมื่นเช่นเดียวกัน และในเรื่องของราคามาสุดคุ้มมากค่ะ อยู่ที่แค่เพียง 338,000 บาทเท่านั้น สายลุยสายเข้าป่าต้องจัดสเต็ปนี้แล้วค่ะ คันสุดท้ายบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่เป็นไฮไลท์จริงๆ เพราะว่าทั้งสวยทั้งใหม่ วิ่งน้อย ออปชั่นแน่นข้อดีมีเพียบ คันนี้เป็นรถ All New Isuzu D-Max Cab Highlander 1.9 LDA เกียร์ธรรมดาปี 2020 กระบะแคปยกสูงสีส้มสีสันสดใสแถมยังโดดเด่นด้วยออปชั่นที่เขาให้มาแบบครบครัน กล้องมองหลังก็มีมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ ไม่ธรรมดาเลย ภายในได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และก็เขาวิ่งน้อยมากนะคะ เลขไมล์อยู่ที่แค่เพียง 60,000 กิโลเท่านั้น แถมยังมาในราคาที่พิเศษกว่าเดิมมากๆค่ะ เพียงแค่ 458,000 บาทเท่านั้นเอง
รับชมคลิปจนจบแล้วสนใจรถคันไหนแวะเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านเราก่อนได้เลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เส้นรอบเมืองขาออกไปหนองคาย อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ หาไม่ยากเลย หรือใครที่มาไม่ถูกโทรหาเราได้เลยค่ะที่เบอร์ 0925325286 และเบอร์ 0927950671 ค่ะ ทางเรามีทีมงานคุณภาพนะคะคอยให้คำปรึกษาลูกค้าตลอดทุกช่องทางค่ะ